สวัสดีครับ ผมนายทิวาจามารีครับ จากทีม ปุ๋ยไฮโดรอินทรีย์แม่นยำครับ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ครับ ผลิตภัณฑ์นี้ เกิดขึ้นมาจากประเด็นของ การปลูกผักไฮโดรโปนิกในเมืองไทยเนี่ย ผู้ประกอบการทั่วไปเนี่ยต่างทราบดีว่า ผักไฮโดรโปนิกมักจะมีกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ยอมรับ เพราะว่ากังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะมองว่าปุ๋ยไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นปุ๋ยเคมีเขากังวลเรื่องความปลอดภัยตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยตัวนี้จึงเป็นนวัตกรรมที่จะเข้ามานะครับ สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการไฮโดรโปนิกนะครับทำให้ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมีภาพลักษณ์จากคำว่าเคมี กลายเป็นผัก ที่มีภาพลักษณ์เป็นผักอินทรีย์ได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะทำให้เกิดโอกาสการขยายตลาดของผู้ประกอบการที่ปลูกผักไฮโดรโปนิก ไปสู่กลุ่มลูกค้าที่บริโภคผักอินทรีย์ได้ครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมตัวนี้นะครับ จุดต่างของเรานะครับ เทคโนโลยีของเราเนี่ยเราได้ทำการสร้างปุ๋ยอินทรีย์นะครับ โดยสกัดธาตุอาหารจากธรรมชาตินะครับ ให้มีความบริสุทธิ์นะครับ จะเห็นได้ว่าเรามีธาตุอาหารอินทรีย์เนี่ยที่มีความบริสุทธิ์ค่อนข้างจะครบทุกธาตุนะครับ แล้วเราก็นำมาปรับให้มีปริมาณธาตุอาหารในปริมาณที่คงที่แน่นอน และมีความแม่นยำในเนื้อสารเนื้อปุ๋ยตัวนั้นที่อยู่ในปุ๋ยของเรานะครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยมีความแม่นยำคงที่และการใช้งานจะทัดเทียมกับปุ๋ยเคมีนะครับในปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์แม่นยำตัวนี้ของเรานะครับ จะสามารถใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีในไฮโดรโปนิกได้ แล้วก็ทำให้เกิดความยั่งยืนในระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกได้ด้วยครับผม